สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบ6 โมงแล้ว โอ้ยไม่อยากจะบอก อากาศหนาวมาก เย็นมาก ลมแรงมาก ได้ยินเสียงลมไหมครับ เดี๋ยว สักหน่อยเราก็จะขึ้นไปที่ ยอดภูเรือ ไปดูว่า อุณหภูมิวันนี้กี่องศา แต่อยู่จุดนี้ก็ประมาณ 7-8 นี่แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถสองแถวไปที่ ยอดภูกระดึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:05 โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ยอดภูนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงยอดภูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็8 องศานะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น คนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ บอกเลยอากาศหนาวมากเลย8 องศา อุทยานแห่งชาติภูเรือ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดภูเรือกันแล้วนะครับทุกคน ลมแรงมากเลย หนาวเย็น ครับทุกคน นี่ ยอดภูเรือครับว่าที่ เรียกว่ายอดภูเรือเนี่ย ส่วนปลายยอดเนี่ยมันจะเหมือน รูป หัวเรือนะที่จำได้จะประมาณ นี้อ๋อ ส่วน ยอดของมันที่ก็เหมือนหัวเรือ เรือสำเภาใหญ่ ค่อนข้างจะ บรรยากาศยามเช้าๆว่า กี่โมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปที่ เต็นท์ของเรา ไปหาอะไรทานก่อน ค่อยออกเดินทางต่อ อุณหภูมิเช้านี้นะครับ จะอยู่ประมาณที่ 7-8 องศา ถือว่าเย็นมากครับ ตอน มาครั้งแรกเรามาเจอตอน 10 องศา นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ เย็นมากเย็น ไม่ไหวของเรา แล้วผ้าห่มมาคลุมด้วย ลมได้ยินเสียงลมไหมครับ ลมแรงมากเลย ภูเรือ จุดนี้ก็สามารถหลบลมได้เพราะว่าลมมันจะตีขึ้นมาฝั่งนี้ มันก็จะขึ้นข้างบน ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ แวะทานข้าว เดี๋ยวค่อยลงไปที่เต็นท์อยู่ นี่เมนูของเราครับข้าวจี่ ขนมปังไข่ปิ้งและก็ ไข่กระทะนะ กินอากาศเย็นๆสั่น ทั้งหนาวทั้งสั่นดูแม่บ้าน เป็นไง เป็นไง
หนาวมาก มือเย็นมือแข็งหมดแล้ว
นี่ครับเมนูตอนเช้าของเรา ขออนุญาตทานก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราคืนเต็นท์คืนอะไรเสร็จตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศา ไม่รู้ เพราะว่ามาที่นี้เราไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลย ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10:40 น.นะครับ เราก็กำลังออกจากที่กางเต็นท์นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่ 14 15 16 นี่นะครับ ก่อนออกมาดูเป็น 16 แต่ว่าอากาศก็เย็นเย็นมากเลย โอ้อากาศเย็นมาก สวยมากอ้วน ครับทุกคนเราก็ลงมาจากภูเรือแล้วนะจากยอด สำหรับ เส้นทางที่จะไปวันนี้นะครับก็จะออกจากนี่เลี้ยวขวานะครับไปทาง อำเภอด่านซ้าย ไปตามถนนหมายเลข21นะครับไปเข้าเพชรบูรณ์นะครับ ผ่าน อะไรนะภูทับเบิก เดี๋ยวขอแวะ ถ่ายรูปที่ เทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่9นะครับ จอดรถตรงไหนได้ ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เทศกาลต้นคริสต์มาส ที่ภูเรือนะครับครั้งที่19ครั้งที่9นี่ครับบรรยากาศ ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ภูเรือ ครับทุกคนหลังจากที่จอด เติมน้ำมันไป50 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่ง ยาวๆเลย เจอที่เที่ยวไหน อยากแวะก็แวะ ไม่ได้รีบ โอเคครับเดินทาง ครับทุกคนเดี๋ยว ประมาณเที่ยงกว่าๆน่าจะไปถึงร้านอะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา เดี๋ยวเราจะไปแวะกิน ข้าวเที่ยงที่นั่นนะครับ ชื่อร้านอะไรนะอ้วนก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาเหรอ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าวที่นั่น อีกประมาณ40 กว่าโลนั่นแหละเที่ยงนู่นแหละเที่ยงกว่าๆโอเคครับไปกันเลย เรามุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับทุกคน แถวนี้ไม่เคยขี่มอไซค์ผ่านเลย ผมว่าการขี่มอไซค์มันได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่เหมือน ขี่รถยนต์เที่ยวอย่างเงี้ยมันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกันแหละมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป เช่นขับรถยนต์เที่ยวอย่างเงี้ยมันก็กันแดดกันฝนได้อย่างเงี้ย แต่ส่วนขี่มอไซค์มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งได้สัมผัสบรรยากาศภายนอกตลอดเส้นทางอย่างเงี้ย ถึงจะลุย ฟ้าลุยฝนไปมันก็โอเคอะสำหรับคนที่ชอบในอายุ ที่ช่วงนี้อะ ถ้า อายุมากขึ้นกว่านี้ก็จะต้องขี่รถใหญ่แหละเที่ยว ไปสนุกก็เป็น ไปทีละสเต็ปของมัน ก็สำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ของผม ก็ขี่ไปชิลๆสบายๆไม่ต้องรีบเร่งมันเงี้ยอยากจอดไหนก็จอดอยากแวะไหนก็แวะ อยากกินอะไรเห็นอะไรก็ ถ่ายรูปตรงไหนก็แวะแวะอย่างเดียว ถึงที่หมายช้าก็ไม่เป็นไร แต่ ก็ขอให้ถึง เดินทาง ก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่างเงี้ย อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ 16-17 องศานะครับตอน เที่ยงนะ เที่ยงแหละ ครับทุกคน ตอนนี้เราก็น่าจะเข้าอำเภอด่านซ้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางเพชรบูรณ์สระบุรีนะครับ เลี้ยว ซ้ายข้างหน้า ถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอด่านซ้ายไป พิษณุโลกเชียงใหม่ ด่านซ้ายตรงไปนะ ส้มโลเท่าไหร่ครับ โอเค เขาทำถนนใหม่ สวยมาก น่าอยู่มากแถวนี้ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา โอ้พูดผิดพูดถูกเนี่ย เดี๋ยวเราไปชิมกันเย็น อะไรบ้านกิ๊ก5 กิโล บ้านเมียน้อย9 กิโล บ้านเมียหลวง50 กิโลจะไปไหนดี ครับถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เห็นแต่ในคลิปที่ถูไทยมา กับคลิปที่ อะไรนะ เดี๋ยวมาลองชิมบ้างวันนี้ทางผ่าน ไม่แวะไม่ได้ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆกัน บรรยากาศ นี่ครับ อะไรนะ
หืม
ต้มยำ
ต้มยำให้
ห้อยขา
เมนูต้มยำให้
เมนูต้มยำห้อยขานะครับนี่ ดูห้อยขายังไง จะห้อยขา <laughs> ห้อยขากินนะนั่งกินนั่นเอง โอเคครับขออนุญาตกินก่อนชิมก่อนอร่อยไหม อันนี้จะเป็นลาเต้กับอะไรโกโก้เหรอ
โกโก้
โกโก้ ครับทุกคนหลังจากที่ รับประทาน ก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วเราก็จะเดินทางกลับ นี่ครับไปกันเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อร่อยนะก๋วยเตี๋ยว เยอะด้วย ถ้วยเท่าไหร่ 40 บาทนะครับ ถ้วยหนึ่งได้เยอะด้วย อร่อยด้วย ชื่อเมนูก็ ต้มยำห้อยขา ใช่ ต้มยำห้อยขา อยากให้ทุกคนมาลองกิน คนเยอะด้วย คนเข้า ร้านดังนะ ตอนนี้เราก็ เข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ใช่ภูทับเบิกไหม น่าเห็นไหมภูทับเบิก นู่นไงภูทับเบิก ครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่เส้น ผ่านอะไรนะ ทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ นู่น มีพระหรือเจดีย์นะ ยอดภูทับเบิก สวยมาก ว่าไง ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอวิเชียรบุรีแล้ว แวะปั๊มไหมอ้วนไม่เนาะ หอมไก่ย่างเว้ย จะหอมไก่ย่าง โอ้ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย จะไปไหนครับโอ้ ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะครับ เราก็เข้ามาสู่เขตจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ อำเภอชัยบาดาลครับ ก็อีกประมาณ100 กว่าโลก็จะถึงที่หมายของเรานะครับของวันนี้ อุณหภูมิวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 24 องศานะครับของ ลพบุรีที่ลพบุรีโอ้ ฝ้าขึ้นข้างในเลยเนี่ย กล้อง โอ้ย มันก็ใหญ่เกิน รั่วไหมนี่ รถ ครับเพื่อนๆจะถึงแล้วยางรั่วซ้ำ เมื่อกี้ อะไรนะลูกกลมๆที่อยู่ข้างถนนนะ เขาเรียกว่าอะไรที่มันสะท้อนเนี่ย ขึ้นปุ๊บครั้งเดียวไปเลย นี่อันนี้เปิดร้านไหม ปะยาง นี่เหรอ ปะยางไหม มอไซค์ไหม อ๋อเหรอ ไม่รู้รับอยู่หรอ มอไซค์ ปะยางมอไซค์ครับ เพิ่งบดมาแถวนี้ครับ ครับ ยางในผมเตรียมมาอยู่ครับ ทำ เขาไม่ได้ออกยางใน โอ้กระโดดหลุมเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ไงเตรียมมาอยู่ แต่ไม่ได้เอาปั๊มลมมา พอได้ไหมครับ